สุดท้ายถ้าเราปล่อยจนไม่ไหวแล้วนะก็จะมีข้อผิดรูปเนาะขาก็จะโก่งออกมาเหมือนธนู ครับสวัสดีครับผมหมอตีนะครับจาก เอ็น ซี ดี Clinic นะครับก็สำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องข้อเข่าเสื่อมนะฮะ ก็กระดูกพรุนเนี่ยมันจะมีอาหารเสริมตัวหนึ่งที่นิยมกันอย่างมากเลยก็คือแคลเซียมทีนี้โรคข้อเข่าเสื่อมเป็นโรคของผิวข้อนะครับผมที่มันสึกไปทำให้ข้อมันยุบมีการบดมีการขยี้กันภายในข้อก็เลยมีอาการปวดบวมแดงร้อนหลายๆคนก็กลัวว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมไปซื้อแคลเซียมมาทานนะครับต้องบอกว่ามันคนละโรคกันนะแคลเซียมมันเอาไว้บำรุงกระดูกนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับข้อเข่าเสื่อมแคลเซียมไม่ได้มีประโยชน์ส่วนอาการเป็นยังไงนะหรอก็คืออาการของข้อเข่าเสื่อมเนี่ยถ้าอาการเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือถ้ามันเริ่มมีการสึกเล็กๆน้อยๆไม่มีอาการนะฮะเพราะว่าผิวของข้อเนี่ยนี่เป็นกระดูกขาเราเนาะมันจะมีผิวข้ออย่างเงี้ยฮะเวลามันสึกเล็กๆน้อยๆเนี่ยตรงนั้นไม่มีเส้นประสาทไปเลี้ยงไม่ปวดไม่ใดๆเลยอาจจะมีอาการขัดขัดเคืองๆเวลาขยับหรือเราแบบนั่งนานๆจะลุกปึ๊บมันขัดหรือว่ามีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบเวลาเราขยับเช่นเหยียดแข้งเหยียดขางอมีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบอยู่ข้างในนี่คืออาการเล็กๆน้อยๆถ้าเรายังไม่ได้ดูแลรักษาปล่อยไปเรื่อยๆนะครับมันอาจจะเริ่มปวดมากขึ้นยิ่งใช้งานยิ่งปวดนานเนาะยิ่งแบบใช้เยอะยกของหนักวิ่งอะไรยิ่งปวดเยอะปล่อยไปเรื่อยๆบางคนปวดมากจนนอนไม่หลับเลยสุดท้ายถ้าเราปล่อยจนไม่ไหวแล้วนะก็จะมีข้อผิดรูปเนาะขาก็จะโก่งออกมาเหมือนธนูโบเล็กนะครับผมอีกอย่างก็คืออาจจะเกิดเขาเรียกพิกลพิการได้เลยทีเดียวที่ต้องนั่งรถเข็นไม่สามารถยืนไหวเลยเพราะปวดมากนะครับทีนี้การรักษาล่ะก็การรักษาเนี่ยมีเป้าหมายอยู่สามอย่างนะครับข้อหนึ่งเลยเนาะลดแรงที่กระทำต่อข้อต่อก็ลดน้ำหนักเอ่ยลดการใช้งานเอ่ยนะครับข้อสองเพิ่มการ support ก็คือเพิ่มการพยุงของมันหนึ่งในนั้นก็เป็นการสร้างกล้ามเนื้อนะกล้ามเนื้อต้นขาข้อสองเพิ่มผิวข้อให้เราอ่ะอันนี้คืออยู่ในเรื่องเพิ่ม support อยู่นะครับเพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มผิวข้อน้ำไขข้อนะฮะสุดท้ายมันเป็นโรคที่มีอาการอักเสบอาการปวดเราก็ต้องลดปวดให้คนไข้นะครับทีนี้ถ้ามารักษาที่ เอ็น ซี ดี เอ็น ซี ดี Clinic จะช่วยอะไรอีกนะครับผมมันเป็นโรคแห่งการอักเสบเนาะเราก็จะช่วยลดการอักเสบให้ลดการอักเสบเนี่ยก็จะมีทั้งอาหารเสริมเนาะเป็นวิตามินแบบฉีดนะครับผมเราก็จะเพิ่มการ support ข้อโดยการฉีดสารเข้าไปในข้อเข่าโดยตรงก็อยากจะฝากไว้ว่าอย่าปล่อยให้มันเป็นเยอะอย่าลืมมาดูแลรักษาด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับ